นะคะมุกรายงานมาค่ะจะพาไปดูมิติใหม่ล่าสุดนะคะของ Miss Universe ค่ะที่เจ้าภาพปีนี้นะคะ ปีที่ เจ็ดสิบสี่ เป็นของไทยแลนด์ล่าสุดค่ะนางงามนะคะ ได้มีการเดิน walk out ออกไป แต่ก็ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าบอสณวัฒน์นะคะ stop หยุดปิดประตูขังเลย แต่ก็คือสุดท้ายก็คือได้เออได้มีการเดินออกไปบ้างนะคะ เรื่องของเรื่องมันคืออะไรเหตุผลอะไรโอ้ยมันอะไรรุนแรงขนาดนั้นน่ะ คือต้องเล่าก่อนนะคะเผื่อบางคนที่มาดูนะคะ เป็นชายแท้ก็อาจจะไม่เข้าใจว่าเออมันอะไร คือว่าการประกวดนางงามนะคะ มันจะมีหลากหลายกิจกรรมค่ะ นอกจากกิจกรรมที่แบบเออจะต้อง fix ว่ามีอยู่แล้ว อย่างเช่น รอบชุดว่ายน้ำรอบ prelim รอบเอ่อชุดราตรีรอบนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคือมันจะมีรอบที่ fix อยู่แล้ว มันก็จะมีรอบยิบยิบย่อยๆนะคะ เหมือนเก็บคะแนนจิตพิสัยอะไรอย่างเงี้ยมีการทำกิจกรรมที่ประเทศของเจ้าภาพก็คือประเทศไทยนะคะซึ่งสิ่งนี้มันก็ต้องอยู่ในคะแนนเก็บของเราด้วยอะไรอย่างเงี้ย มันจะไม่ได้ไปวัดผลที่สอบเหมือนสอบกลางภาคสอบปลายภาคเลยอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่ใช่ ทีนี้ค่ะทางฝั่งคุณราอูลนะคะ ก็ได้มีการโพสต์ เอ็ม โอ ยู ไปนะคะ ก็เลยอาจจะทำให้เกิดข้อแบบสงสัย หรือว่าข้อที่แบบอาจจะเข้าใจไม่ตรงกันนางงามบางประเทศนะคะเขาก็สับสนว่าอ้าวแล้วจริง ๆเขาเนี่ยจะต้องออกมาทำกิจกรรมด้วยไหมทาง เอ็ม โอ ยู ของคุณราอูลนะคะ ที่ได้เคยโพสต์ไปค่ะเขาก็บอกว่าไม่นะก็โฟกัสแค่รอบห้องดำชุดว่ายน้ำรอบชุดแบบ คือรอบหลักๆไปอะไรอย่างเงี้ยรอบยิบยิบย่อยๆอะไรเงี้ยคือไม่ต้องซีเรียสนะคะเหตุการณ์วันนี้นะคะก็คือมีนางงามบางประเทศอ่ะพูดเลยเม็กซิโก ในทีมงานค่ะเขาก็คุยกันนะคะเออมีนางงามบางประเทศนะที่แบบว่าไม่ได้ให้ความร่วมมือไม่ได้ทำคู่กิจกรรมดังนั้นในห้องประชุมที่ประชุมนี้ค่ะบอสณวัฒน์นะคะ ก็เลยชี้แจงแล้วก็ถามไปเลยนะคะ แล้วก็ถามเจาะจงว่าคุณเนี่ยมีความยินดีหรือว่าความประสงค์ในการที่จะทำอะไรอย่างเงี้ยนู่นนี่ไหมเพื่อนนางงามเม็กซิโกนะคะก็พูดขึ้นมานะคะ เหมือนเขาก็การอธิบายไป ก็มีนางงามอีกประเทศหนึ่งค่ะ ที่เขาลุกขึ้นมาพูดอีกเหมือนกันบอสก็เลยบอกว่าเอ้าผมยังคุยกับคนนี้อยู่เลยคุณจะมาคุยอะไรคือมันจะมาขัดช่วงอะไรกัน ทีนี้มันก็เกิดเหตุชุลมุนค่ะนางงามบางคนเอ้ยงั้นเดินออกไปเลย walk out บอสณวัฒน์ค่ะก็ stop and ขังปิดประตู แต่ท้ายที่สุดค่ะก็เออมีการเดินออกไปอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะสถานการณ์มันยุ่งเหยิงไปหมดมันวุ่นวายค่ะ อย่างเช่น เอ็ม ยู ปีที่แล้วเนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบมีน้ำโหมากๆ มีการพูดคุยสัมภาษณ์แล้วก็เดินออกไปเลยเหมือนแบบเออจะกลับละประมาณนี้ เรื่องราวสงครามนางงามมันไม่เกินจริงที่ทำเป็นละครอ่ะ อันนี้ชีวิตจริง อือหือยิ่งกว่า ใครที่รู้สึกว่าตอนนี้ชีวิตกำลังดูว่างๆเหงาๆเปล่าๆเปลี่ยวๆไม่รู้จะทำอะไรลองติดตามนางงามดูค่ะ เพราะมันมีอะไรให้ได้แบบเปลี่ยนใหม่ๆ อย่างเงี้ยตลอด ทุกคนล่ะคะคิดว่า เอ็ม ยู ปีนี้นะคะ จะเกิดกระแสอะไรอีกบ้างนะคะ ที่มันอาจจะโอ้โหยิ่งใหญ่มากกว่านี้ก็ได้นะ มีอะไรที่ยังคาดไม่ถึงอีกไหมลองคอมเมนต์มาคุยกันนะคะชอบคลิปอะไรค่ะแบบนี้นะคะฝากกดไลค์แล้วก็ติดตามให้มุกด้วยนะคะ เราจะได้มาเจอกันบ่อยๆค่ะ